อ๋อมีอยู่ เยอะแยะอยู่คนจะเข้าพรรคเยอะแยะเลยไม่เสริมแล้วไม่เสริมแล้วแค่นี้ก็แข็งโป๊กแล้วก็ดีตลอดอ่ะผมตั้งแต่นานมาแล้ว
อดีตทหาร
ก็ผมไปที่ไหนก็ดีทั้งนั้นอ่ะไม่เห็นมีใครมาด่าผมเลย มีแต่คุณนี่แหละ
ว่า 150 เสียงวันนี้เรามั่นใจแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ตั้งเป้าสสจะมากกว่านี้ไหมคะ
เลิกพูดแล้ว ผมพูดไปแล้วทีแล้ว
ทำไม อ๋อ
พูดไปหลายทีแล้วพอแล้วคุณถามซ้ำ
แล้วสคล่ะคะท่านจะเข้าไปช่วยยังไงได้บ้างผู้สมัคร
นะ เอา ก็ห้าม
ห้ามหาเสียงแต่เรามีกลยุทธ์อะไร
ก็คุณ ห้ามก็ห้ามคุณกลยุทธ์คุณออกมาเลยคุณออกมาเลยคุณจะเอาอะไรไง เอาไง
ทางประชารัฐเนี่ยต้องเสริมท่านต้องเสริมทีมอะไรถึงดึงอดีตทหาร
ไม่เสริมแล้วไม่เสริมแล้ว
อืม
แค่นี้ก็แข็งโป๊กแล้ว
อ๋อ
เห็นมีการตั้งคุณณฤมลเข้าไป
หมด
ไม่รับเขาไปไม่ได้เขาเป็นอะไรกรรมการบริหารพรรคเขาเข้าไปได้ไงแล้ว
ค่ะ
ยกเลิกไปแล้วคำสั่งนั้น
แล้วคุณพีรพันธ์ตกลงลาออกไหมคะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
เขาได้บอกไหมคะว่าอุ้ยว่าจะไปทำอะไร
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
อ่า
ไม่ได้บอก ไม่เจอกันเลย
ช่วงนี้ท่านอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนี่
ผมอารมณ์ดีตลอดอ่ะ
เหรอแสดงว่า
คุณเวลาทำเนี่ยถามอย่างเงี้ยอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดหมายหรือว่ามีข่าวดีๆอะไรใครจะมาเข้าพรรคอะไร
อ๋อมีอยู่ เยอะแยะอยู่คนจะเข้าพรรคเยอะแยะเลยนะ
ในทางกลับกันก็มีการจะดูด
ไหลออก
สสจากพรรคออกไปด้วยไหมคะ
ไม่มีมีใครอ่ะ
ค่ะ
มีใครอ่ะ
เห็นแบบมีสสบางคนก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามีพรรคใหม่ที่สนับสนุนนายกอีกพรรคหนึ่งออกมา
ไม่มีใครออกเลยครับ
ค่ะ
ไม่มีใครออกสักคนหนึ่งใครออกอ่ะก็มีคุณพีรพันธ์คนเดียวซึ่งไม่ได้เป็นสสในพรรค
ในการที่คุณพีรพันธ์ออกไปนี่มันเป็นสัญญาณอะไรคะว่า
ไม่รู้
นายกจะแยกไปไหม
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ต้องไปถามเขา นะครับ
ค่ะ
ผมไม่รู้
การที่เสริม นายทหารเข้ามาในพรรคจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งในด้านไหนมากขึ้น
อะไรนะ
ทหารอดีตทหาร
ทหารที่เข้ามาเสริมเป็นกรรมการบริหารพรรค
เขาเป็นคนประชาชนนะเขาเขียนแล้วนะ
ค่ะ
เขา เหมือนผมก็เป็นทหารตลอดชาติเลยดิ
ก็มีการมองเรื่องความรู้ความสามารถที่พรรคภาคสองจะมา
เขาก็มาทำธุระเรื่องธุรการเรื่อง
เสริมความแข็งแกร่งในพื้นที่ภาคอีสาน
ทางด้านอีสานเขาแล้ว โยงเข้ามาช่วยในเรื่องของธุรการทางด้านพรรคเขาช่วยอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ทำให้ถูกนะ
ลงพื้นที่ เมื่อวานนี้แล้วก็ต่อเนื่องมาตลอดนะคะคือเสียงตอบรับจากประชาชนในพื้นที่
ก็ดีตลอดอ่ะผมตั้งแต่นานมาแล้ว ก็ผมไปที่ไหนก็ดีทั้งนั้นอ่ะไม่เห็นมีใครมาด่าผมเลย
หมายถึงว่า
มีแต่คุณนี่แหละ
พรรครัฐบาลพลังประชารัฐเองเนี่ยยังได้รับความไว้วางใจ
เอาก็คุณว่าไงคุณว่าไงอ่ะ เราถามอะไรผมอ่ะผมก็ต้องเอาตัวผมมาเป็นหลักเลยแล้วคุณอ่ะคุณว่าไง คุณว่าไง
ตามผลงานอยู่
เอาก็ อธิบายผลงานให้ฟังแล้วไม่ฟังเหรอ
ฟังค่ะ
ฟังแล้วไม่
อยู่ ไปดูน้ำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะดู แจกที่ดิน
ป้อมถ้าเขาจะยกเรื่องเรือดำน้ำมาลุงป้อมนะคะรองความมั่นคงเนี่ยเขาจะยกเลิกได้ไหมเรื่องมันไม่มีเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ย
ยกเลิกเนี่ย โอ้ยโลมี
มีเหรอต้องเปลี่ยนไม่แต่มันไม่ได้
โอ้
MTU ของเยอรมัน
เอ็มได้หมดน่ะ
อ๋อเดี๋ยวมีไม่มีปัญหาใช่ไหม
โอ้ ย เอ๊ะ